โอเคครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับผม อยู่กับเปิ้ลนะครับ วันนี้นะครับผม เราจะมาพูดถึงนะครับ จะมาแชร์นะครับ ว่าเราควรฝึกเทรดนะครับ ด้วยบัญชีจริง หรือว่าบัญชี Demo นะครับผม ลองฟังคลิปนี้แล้วลองพิจารณาดูนะครับผม โอเคนะครับ ระหว่างบัญชี Demo กับบัญชีจริง เราควรใช้บัญชีไหนนะครับผมอันนี้แชร์จากประสบการณ์ส่วนตัวแล้วกันเนาะ แล้วก็ฟังจากเพื่อนๆนักเทรดหลายๆคนนะครับมีความคิดเห็นยังไงเพื่อนๆลองพิจารณาดูนะครับผมสำหรับผมนะครับผมบัญชี Demo นะครับ ผมแนะนำว่า แค่เอาไว้ฝึกใช้ โปรแกรมนะครับผมทำความเข้าใจโปรแกรมนะครับ ว่าเปิดออเดอร์ยังไงปิดออเดอร์ยังไงนะครับผม pending order ยังไงนะครับ ตั้ง SL ตั้ง TP ยังไง นะครับผม แล้วก็ อาจจะใช้ backtest นะครับผมทำความเข้าใจกับระบบหาระบบเทรดอะไรอย่างนี้นะครับผมแค่นี้พอนะครับ หรือว่าถ้าจะใช้ forward test หรือว่าทดลองระบบเลยก็ใช้แค่ สักระยะหนึ่งนะครับ ไม่ควรใช้จนติดนะครับผม แค่แป๊บเดียวพอนะครับผมแค่ทำความเข้าใจกับระบบพอเข้าใจระบบแล้วก็ควรไปฝึกกับบัญชีจริง นะครับผมทำไมถึงบอกว่าควรไปฝึกกับบัญชีจริงเลยนะครับ ก็คือ ผมแนะนำว่าให้ฝึกกับบัญชีจริงนะครับ อาจจะใช้เงินที่น้อยๆก่อนนะครับผมแล้วก็ใช้ล็อตที่เล็กที่สุดก่อน นะครับ เพราะอะไรทำไมถึงต้องใช้กับทำไมถึงต้องฝึกกับบัญชีจริงนะครับ เพราะว่านะครับ ถ้าเราใช้ Demo ในการเทรดในการฝึกนะครับ เราจะไม่เข้าใจเรื่องความโลภความโกรธความหลงเลยนะครับผมจิตใจเราจะชิลมากนะครับ ถ้าเราใช้ Demo ในการฝึกในการเทรดนะครับผม นั่นแหละผมจึงแนะนำว่าควรใช้บัญชีจริงนะครับ แล้วก็ใช้ล็อตที่เล็กที่สุดเอานะครับโอเค ถ้าเราใช้บัญชีจริงนะครับ สภาพจิตใจของเรา เราจะได้ฝึกตรงนี้นะครับผมไม่ว่า จะเป็นเวลาเราโดน SL สภาพจิตใจเราเป็นยังไงนะครับผม เวลาเราเปิดออเดอร์แล้วผิดทาง สภาพจิตใจเราเป็นยังไงนะครับ เวลากำไรอย่างเงี้ยนะครับผม สมมติว่า เวลากำไรที่เจอมาก็คือสำหรับผมนะครับเห็นกำไรนิดหน่อยอยากปิดละ ยังไม่ถึง target ยังไม่ ถึงตามที่ระบบเลยนะครับ ตามที่ระบบเราตั้งไว้เลย ยังไม่ถึง TP เลย อยากจะปิดแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่ากลัวนะครับผมเรากลัวจิตใจเราไม่นิ่งนะครับ กลัวว่าจากที่มันกำไรอยู่แล้วจะกลับไปขาดทุนนะครับผม นี่แหละเราจะได้ฝึกเรื่องพวกนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นบัญชี Demo เราจะชิลมากนะครับ บวกแล้วปล่อยมันไปยังไม่ถึงเลยอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เวลาเราเสียอย่างเงี้ย เราจะโกรธมาก เราอยากจะเอาคืนมากนะครับผม เรื่องพวกนี้ มันจะไม่มีในบัญชี Demo นะครับผม ความรู้สึกอย่างนี้นะครับ นั่นแหละ ผมถึงบอกว่าควรฝึก หรือว่าควรเทรดกับบัญชีจริงก่อนในช่วงแรกๆนะครับผม ไม่ใช่ว่าก่อนนะครับ ควรฝึกจากบัญชีจริงเลยนะครับผม ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ Demo แค่สักพักพอนะครับ อย่าไปเสพติดนะครับ เราจะได้ฝึกเรื่องสภาพจิตใจของเรานะครับผม บางทีเวลาเราเสียอย่างเงี้ยอยากเอาคืนเบิ้ลล็อตเบิ้ลล็อตเบิ้ลล็อตจนทำให้พอร์ตแตก อย่างนี้ก็เป็นการหลุดวินัยไปนั่นแหละครับ เราจะได้ฝึกเรื่องพวกนี้ ฝึกการควบคุมสภาพจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นกำไร ไม่ว่าจะเป็นขาดทุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ได้ฝึกหมดเลยนะครับ นี่แหละครับ การใช้บัญชีจริงมันก็จะ ดีอย่างนี้นะครับผม มันได้ฝึกตั้งแต่แรกเลยนะครับผม ว่าเราจะทำตามแผนได้หรือเปล่านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆมือใหม่เนาะว่า ควรนะครับ ควรใช้บัญชี Demo หรือว่าบัญชีจริงดีครับ ดีคะอะไรก็ว่าไปนะครับผม ถ้าสำหรับตัวผมเลยก็คือแนะนำให้เริ่มจากบัญชีจริงไปเลยนะครับ ตั้งแต่แรกไปเลยนะครับ Demo เอาไว้แค่ทำความเข้าใจ โปรแกรมนะครับผมหาระบบเทรด backtest นะครับเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็อาจจะเทรดจริงบ้างแค่นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ หลังจากนั้นควรใช้จริงไปเลย ฝึกตั้งแต่แรกไปเลยนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ โอเคครับผมแล้วเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ